บวกกันอย่างมันนะเพื่อนตายหมดเลย โอเคนี่ครับผม ท้าเซียน เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ
ใครเห็นก็ว่าตาย
มาตอนนี้เราโดนลุมทุกคน เอ้ย มาดิ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบบช็อปนะครับบริการเติม Robux นะฮะแล้วก็บริการกดปีศาจของ Blox Fruits ที่ผมบริการเกมพาร์ทเลทแล้วก็ยังมีกดเกมให้กับ All Star ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการรับฟาร์มแบบต่างๆมาติดต่อได้ทาง Fan Page เฟซบุ๊กนะฮะแล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับผมลองไปใช้บริการดูนะฮะปลอดภัยหายห่วงนะครับผมเอามาจากผมเนี่ยเอาส่วนลดไปเลย 0.01% เอาด้วยครับผมแบบช็อป คลิปนี้สนับสนุนโดย Meow Store เป็นร้านบริการเติม Robux กดปีศาจ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์มแล้วก็ยังมีกดเกมให้กับ All Star ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะฮะลองใช้บริการกันดูนะครับผม Meow Store โยสวัสดีคุณทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม ROV นั่นเองเนี่ย <laughs> ก็คือไปแอบเล่นมานะฮะแอบจาก Roblox ไปเล่น ROV มานะครับผมตอนนี้ก็มีดาวทั้งหมด 49 ดาวแล้วเนี่ยอีกเพียงแค่ 1 ดาวเท่านั้นเองนะครับผมก็จะขึ้น Supreme แล้วนะฮะจริงๆผมจะคิดตั้งแต่0ดาวยัน50 ดาวด้วยแต่ว่ามันก็ไฟล์จะเยอะเกินไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัดเกมสุดท้ายเลยฮะเกมนี้ดาวอาถรรพ์แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะฮะทุกคน ไปโอ้โหเพื่อนก็ on กันเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้เรากดโซโล่ทุกคนโซโล่เลยนะฮะโซโล่เลยนะครับผมอุ้ย หาห้องเร็วมากเลยนะฮะเลนที่ผมจะเล่นเนี่ยตอนแรกผม เป็น main ป่านะแต่ว่าตอนนี้เป็น main carry กับ mage นะครับผมเพราะว่าลูกเล่นมันเยอะนะครับผมก็เลยเล่นแค่ mage กับ carry นะเราโดนแย่ง mage ทุกคนเราไป offlane ก็ได้เอ้ยเก็บ จริงๆก็อยาก carry หรือ mage นะฮะทุกคนแต่โห mage 326 เกมโอ้โห carry 500 กว่าเกมแล้วทุกคนดูผมนะ <laughs> โอ้โห โอ้โหผมอายอะทุกคน โอ้โหผมนี่อายเขาเลย มาทีนี้เนี่ยไอเราเป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมครับผมผู้ชม
อืมอยากเล่นล้อเลียวเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้ย
เขาเปิดไมค์นะท่านผู้ชม
เยอะ
pick fight เป็นอะไรดีจริงๆลุกก็น่าเล่นนะฮะโอ้โหตำราดอยเซอร์ แต่เราขอเล่นเป็น วันเดอร์ก็ได้
ปากกาดี
แต่ก็ขาดตัวล้วงใช่ไหมฮะแต่ก็ได้อยู่นะ
โดดลงหัว
งั้นเราเป็นเรียวมาก็ได้นะครับผมเรียวมาก็ได้อยู่นะทุกคน เรียวมาแรงเอฟดอยเซอร์ทุกคน ก็มาดีว้าวทาชิเม็ดว่ะทุกคน เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เลยฮะทาชิเม็ด มาดูกันนะครับว่าเกมนี้เราจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ Supreme ของเรานั่นเองนะครับผม
ยากกว่าแต่มันก็โดน
เกมนี้เหรอนะเน้นเจาะ
ยาก
อืม
เกาะอันนี้แล้วก็ชิ้นนี้มาได้ไหม
มีขนาดมีอัลตาเนาะ
เซตนี้ก็น่าจะได้เลยนะครับผมแต่จริงๆก็น่าจะเป็นกันเวทสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะ ถ้าไม่ออกเป็นก่อเกิดก็กันเวทอ่ะเดี๋ยวเราเซตของแบบประมาณนี้ก่อนนะครับผม มาดิมาดิเจ็บกว่าเจ็บกว่าอยู่แล้วเจ็บกว่าอยู่แล้ว เจ็บกว่าอยู่แล้วมันดูดเลือดทุกคน เปิดมาก็เอาเลยวะเฮ้ย เอ็งดุจังวะเฮ้ย เอ็งดุจังวะเฮ้ย
เลิศเอลสุดเอิญมาก
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ฮะเพื่อนเรา first blood ทุกคนเฮ้ยโอ้โหมากันเต็มเลย ได้นะ ได้นะทำเล่น นี่ไงเจาะหนึ่งที เราต้องอย่าไปยืนให้มันดูดเลือดนะทุกคนเราต้องยืนเป็นระยะระยะนะฮะ ยังไงครับผมเพื่อนตามสุดปะ สุดไหม โอ้ติดคือโอ้ยโทษทีโทษทีโทษทีกลับก่อนกลับก่อน โอ้โหเรียบร้อยนะฮะทุกคน เพื่อนเราเดี้ยงไปแล้วเนี่ยฮะ เหลือคีปอยู่2ตัวนี้ครับผมฝั่งนั้นนี่วีเลสป่านะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมีตัดเลือดด้วย จะต้องออกนะครับผมเพราะว่า เขามีทั้งเจลัมแล้วก็มีทั้ง โอ้โหมีดูดเลือดตั้ง 3-4 ตัวเลยนะเดี๋ยวเรา ขอจ๊อกก่อนสักครึ่งชิ้นก่อนแล้วกัน ตอนนี้ป่าเขาน่าจะอยู่บนนะครับผู้ชม เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง อะไรฮะเริ่มบวกกันแล้วทุกคนเดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปแล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยมาแล้ว
อู้ทีมกูนัวเวอร์
โอ้สวยจัดเลยนะฮะจังหวะนี้ แค่เซตแรกก็สวยจัดเลยเดี๋ยวผมขอยืนโซนนะฮะ
ที่เราอยู่ใน
โดนตอดไป
แกคือใคร
อืม ซึ่งกูหายเลย
ตอดไปนะครับผม โอ้ยโอ้ย
นาบดลเต็มนาน
ถอยเลยก็ได้นะเพื่อน ทาชิใจเย็นทาชิโอ้อะไรขนาดนั้น
มันโดนเนี่ย
อืม
โอ้สวยจัดทุกคน ปึ๊บปาดโอ้โหไม่ถึง สวยโอ้โหเมื่อกี้ที่ผมแบบกะจะ flicker ก็ตามนะแต่ว่าน่าจะไม่คุ้มทุกคน
สาระแล้วกัน
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ตายอยู่แล้วนะฮะ
เออตรงนี้ติดตลอดเลย
ก็ ช็อตเมื่อกี้โอ้โหผิดฝั่งถ้าถูกฝั่งนี่ตายแน่นอนนะฮะเมื่อกี้ ดาวนี้พี่ขอแล้วกันวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนนะน่ะโดนนะน่ะอุ้ยเจ็บนะน่ะ
คิดเยอะมาก
เฮ้ย เอลสุเกมนี้มันมาว่ะทุกคน แบกด้วยแล้วกันนะจังหวะนี้ผมเป็นแค่ offlane มันแบกไม่ได้แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุด
เลิศ แม่นอะไรนี่แม่นเวอร์
มาดิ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  อาต้าก็ไม่ได้กลัวหรอกนะ เองจะมาสูตรไหนเองจะมาแหกตำราดอยเซอร์ก็โดนนะ
โอ้โหทีมนัวมาก พระเจ้าทรงเห็นก็บอกกูแพ้
โอเค นะฮะว่ามันจะเอากับเราหรือเปล่าโชว์ท่าเสียหนึ่งที
อยาก การจะ
เอ้ยแม่งบินไปเป็นสไปเดอร์แมนทุกคน โอ้ยเมื่อกี้กำลังโชว์ท่าเซียนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คฟ้าให้เขาหน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเวทนะฮะ
ป้าเป็นงั้นก็คือชนะ
เรามาเช็คฟ้านะครับผม ตอนนี้ลีเลียน่า
เจ้าโอมินฟาร์มเว้ย
full damage เลยนะครับผมแล้วก็ ทางของวีเลสก็ของก็ยังไม่ค่อยมีนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราจะฉายกันได้อยู่นะครับผม
หัวพังกูแบบตีกูหมดเลยอะกระตุย
โอเคนะครับผมแล้วก็ปาดหนึ่งที แค่นี้พอเนี่ย เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องออกตัดเลือดด้วยนะเกมนี้ดูทรงแล้วน่าจะได้ใช้นะครับผม
การที่การจะเป็นจบ
ไปหารด้วยเพื่อน โอเคไป นี่ครับผมตอนนี้ล่างก็น่าจะแตกไหมฮะจังหวะนี้ นี่ผมต้องมาเคลียร์กลางนะแต่ก็จะเอแน่นอน
ไม่ทำให้แป้งฟังอ่ะ
ไม่ ต่อไปต่อไปเอ้ย what the shit ดูผมกด
นะ
ผิดทางได้ไงวะโถ่เอ้ย เขินเลยจังหวะนี้ เขินเลยจังหวะนี้ เขินเลยจังหวะนี้อุ้ยแต่เขาเจ็บจังหวะทุกคน นะครับผมเดี๋ยวขอเดินเพื่อไม่ให้เขาตีนะ นี่ไงปาดหนึ่งทีปาดหนึ่งทีแล้วก็ดูด้วยตรงนี้ ปาดหนึ่งทีปาดหนึ่งทีมาดิมาดิ มาดิมาดิ อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะตอนนี้พี่เอาเองชุดเดียวตายแล้วนะเฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิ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  โอ้โหไม่ทันทุกคนโอ้เมื่อกี้นี้แม่งตายเลยฮะ โอเคเนี่ยตอนนี้เราก็น่าจะได้บนแล้วทุกคน เอาแต่เพื่อนเราก็แห้งเหมือนกันโหเราบวกกันอย่างมันนะเพื่อนตายหมดเลย โอเคเนี่ยผม ท้าเซียน เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ มาตอนนี้เราโดนลุมทุกคน
ดีใจอ่ะ
เอ้ย มาดิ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 อุ้ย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 
กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึง
ประชิดตัวอย่างนี้ไม่รอดทุกคน ฝากด้วย โอ้โห สวยจัดเนี่ยครับผมมาเจอเองอีกแล้ว
น้องไม่ไหว
เอาต่อเปล่า ต่อสักยกหรือเปล่าดีกว่า โอ้โห โอ้เขากำลังจะขึ้นไปตัดเลือดเหมือนกันนะนี่ไงมาดิ
ไปหนักพอดี
เฮ้ยมันไปแล้วสวย โอ้โหดูเอลสูโหดจัดเลยนะทุกคน โอเคมาฮะ เจ้าอัตตาว่าไงสักยกไหมเพื่อนฉันมาแล้วฉันมาเคลียร์แกแล้ว สักยกไหมเพื่อนสักยกไหมเพื่อน
ตา
สักยกไหมเพื่อน สักยกไหมเพื่อนไปไหน ไปไหนท้าเซียน โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เกือบรอดเกือบรอดนะเมื่อกี้ โอ้โหสวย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 
โอเค
เมื่อกี้ถ้าผมกดหนึ่งติดนะ เมื่อกี้คู่เลย
อ่า
<laughs> ห้าวไปหน่อย <laughs>
กูคือว่าหนึ่งการอีอย่าง
เฮ้ย ตายจังหวะนี้พับพุบพับโอ้โห
มาต้อง
โอ้โหคาเฟ่เกิดยากมากเลยนะฮะของก็ยังไม่ค่อยมีด้วยนะครับผม มาเคลียร์ลึกขนาดนี้วิ วิวิวิเพื่อนเราโดนมาแล้วจ้าโซนอย่างนี้เราต้องตอดไปนะฮะ มาดิตอดไปดิตอดไปดิเจ๊ลำ
ตัวเล็กเนี่ย
จน
ห้าวเหรอฮะ ห้าวเหรอฮะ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 ห้าวเหรอฮะฮะอย่า
เนาะที่สีมันอันนี้สลับ
อ๋อเหมือนปลากูถึงกูลืมไปกูกดกับผลตีแบบ
มาอย่ามา
อันนี้เป็นการตี
มาแล้วโชว์ท่าเสียหนึ่งทีฟืดฟืดโอ้โหไม่โดนปาบปาบปาบอุ้ยเจ็บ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 
อืม บโดนเลยค่ะ
ให้ก่อนเดี๋ยวโดนผมเอาตามตีก่อนได้
โอเคเราได้จอเกาะแล้วนะตอนนี้เราก็แรงมากๆเลยนะ
อยากเข้ามา
ตายนะเพื่อนตายนะเพื่อน ตายนะเพื่อนปาดหนึ่งทีปาดสองทีอุ้ย
อืม
ยัง ตอนนี้ฮะเราจะต้องทำท่าเซียนไว้เยอะๆผมอยากตอดนะแต่แบบมันยากอะ โอเค โอเคผมขอโยกก่อน
ที่คอยทำ
ไม่ไหว
แล้วถ้าเกิดเขาชอบเข้าไปอันตีค่ะแต่กับแจกตรง
นี่ไง
ตัวครับ
อุ้ย อุ้ยไม่ถึงดูเลยก่อนโอ้โห ไม่ทัน จังหวะนี้โอ้โหตอนนี้หมดโอ้โห สวยจัดนะสวยจัดถึงผมจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะครับผมเกมนี้ แต่ทีมเขาทำไว้ดีอยู่แล้วเนี่ย เอ้ยเฮ้ยโอ้ หนึ่ง ถ้าของเราไม่โชว์เกมนี้เราคงจะนอนไม่หลับอ่ะ
ไปมาแล้ว เออ
นอนไม่หลับอ่ะทุกคน นอนไม่หลับอ่ะนอนไม่หลับอ่ะโอ้โห มันซีซีไม่ได้ตีเลย ไม่กอด วิโอ้โห เฮ้ย เอลสู เชี่ย
อ๋อ
จิตเคจากสไนเป็นลูกซองเมื่อกี้โอ้โห
อย่า นาโรเวอร์อย่าลำเดือดเต็มใช่ไหม
มึงถืออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ มึงถือสไนหรือลูกซองวะน่ะ โอ้โห เลยตายก่อน โอ้มาแล้วตูตาตอมแตม ชื่อนี้เสียไม่ได้ โอ้โห มันคือเสียงอะไร รวมพลัง ผมกล้าโดนล็อกให้นะ
อืมโอเคสองครับ
เชื่อไหมผมกล้าโดนล็อกให้นะ เจ๊ลำมึงห้าวเหรอเพื่อน
นี่นะ
มึงห้าวเหรอเพื่อน โอ้โหเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ๊ลำ เจ็บแล้วนะ
เจอคอนเจออย่างหนักกินอ่ะ
ยกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ ปื๊ดปาดหนึ่งที
อืม
ปาดปุ๊บ โอ้ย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 จริงๆเราควรไปเอามังกรก่อนนะ แต่ว่าเพื่อนเรามาขนาดนี้อ่ะ แต่เขาจะอ5ขนาดนี้ก็ยากเหมือนกัน ทีมมันเก่งทีมไฟนะเว้ย เอาเลยนะฮะแล้วเริ่มเปิดไฟแล้วจังหวะนี้ไฟใหญ่ ไปยังไงยังไงครับคืออยู่ยังคืออยู่ครับแล้วเจ๊ลำเข้ามาจังหวะนี้แล้วปาดหนึ่งที ปาดใครไม่ตายจังหวะนี้สับไปหนึ่งทีสับไปหนึ่งที ยังไงกลับไปดูดเลือด สวยอยู่จังหวะนี้เหลือเพียงเจ๊ลำตัวเดียว แล้วปาดหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บโชว์ผลงานหน่อยขอ นี่ไงโอ้โหไม่ได้ assist 14เฮ้ยเยอะกว่าแทงอีกไอเวน โอ้โห assist 14แม่งเยอะกว่าแทงอีก คนที่5เรียบร้อยฮะ ถึงเกมนี้จะไม่ได้แบกให้เพื่อนแบกละกัน เรียบร้อยฮะ Supreme Conqueror เฮ้ย ตึงตึงตึงโอ้โหคนนี้ได้ MVP เอลสุนี่ครับผม อย่างที่เห็นเนี่ยฮะโอ้โห ปืนกลหรือลูกซอง เนี่ยโอ้โหจะเพียงเท่านี้นะครับผม ผมอยากถ่ายไว้ให้ดูเฉยๆนะฮะนี่50 ดาว ต่อไปต้อง top 100แล้วล่ะ <laughs> เล่นอย่างนี้ยัง top 100จริงๆมันก็เล่นได้นะแต่ว่าเวลาเข้าไฟมันจะ lag นิดนึงทุกคนเพราะว่ามันอัดคลิปด้วยนะฮะก็ นั่นแหละนะฮะหลังจากที่ห่างหายจาก Roblox ไปก็เนี่ยแหละเกมนี่แหละนะครับผมประมาณนี้วิดีโอหน้านะครับผม บุย